안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Kiss of Life กับแฟนมีตติ้งที่ไทยที่เปิดบัตรขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในตอนนี้ และบัตรในตอนนี้ก็ยังไม่หมดเลยยังมีที่นั่งเหลืออีกจำนวนมากทำเอาแฟนๆเนี่ยรู้สึกเป็นห่วงศิลปินนะครับอย่างสี่สาวจูบนั่นแหละนัตตี้จูลี่เบลแล้วก็ฮานึนนะครับว่าเอ๊ะจะรู้สึกนอยหรือเปล่า ยิ่งนัตตี้เนี่ยเป็น member ไทยด้วยนะครับจะมาจัดแฟนมีตที่ไทยต้องตื่นเต้นมากๆแบบเรียกได้เลยว่ามากที่สุดใน 4 คนเลยก็ว่าได้ แต่มาเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยจะนอยหรือเปล่านะ หลายคนนะครับก็แยกสาเหตุกันไปว่าทำไมถึงบัตรขายได้น้อยขนาดนี้ทั้งๆที่ Kiss of Life ตอนนี้กระแสกำลังมาแรงมากเลย ส่วนหนึ่งบอกว่าเป็นเพราะราคาบัตรที่ดูเหมือนจะตั้งไว้สูงเกินไป สูงเกินกว่าการเป็นงานแฟนมีตแล้วก็บอกว่าสูงเกินสำหรับเกิร์ลกรุ๊ปที่เพิ่งจะเดบิวต์ได้ไม่นาน ถ้าปรับราคาบัตรลงน้อยกว่านี้ หรือว่าให้ต่ำกว่านี้อีกสักนิดเนี่ยน่าจะมีการซื้อเพิ่มขึ้นมากด้วย อีกหนึ่งเหตุผลก็มีการออกมาบอกว่าเพราะ Kiss of Life เนี่ยยังไม่ดังมากพอหรือเปล่าในประเทศไทย ถึงแม้ว่าในตอนนี้กระแส Kiss of Life จะมามากๆ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นฝั่งเกาหลีที่สนใจ Kiss of Life แต่ว่าในประเทศไทยนั้นยังคงเงียบๆอยู่ จะมีแบบคนที่รู้จักเฉพาะกลุ่มเท่านั้น และก็มีที่บอกว่าถึงแม้จะมีนัตตี้ที่เป็น member ไทย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นแฟนเพลงที่ติดตามนัตตี้มา แล้วก็เอาใจช่วยนัตตี้มากกว่า จะมีวง main อยู่แล้ว แต่ว่าเอ็นดูนัตตี้ด้วย ถ้าแฟนคลับน้อยเนี่ยอาจจะมีจำนวนน้อยด้วยที่จะยอมเสียเงินที่แบบโอ้โหราคาบัตรแพงๆแบบนี้เนี่ยเข้าไปเจอสาวๆ แต่เหมือนปัจจัยหลักจะเป็นที่ราคาบัตรของทางผู้จัดที่ตั้งไว้สูงเกินไปนะครับ ถ้าแบบปรับลดลงมาแบบเริ่มต้นที่ 1,900 ไปจนถึงมากสุดอาจจะเป็นแบบว่า 3,900 หรือไม่เกิน 4,500 เนี่ยอาจจะมีคนซื้อได้มากกว่านี้ ก็มีหลากหลายประเด็นนะครับที่คนพูดถึงกันว่าทำไม Kiss of Life กับ Dear Kissy Fan Meet in Bangkok เนี่ยถึงบัตรขายไม่หมดสักทีแล้วก็ขายได้จำนวนน้อย บ้างก็บอกตามที่ได้พูดไปเลย 1 คือราคาบัตรผู้จัดตั้งสูงเกินไป 2 ก็คือความดังของ Kiss of Life หรือว่าความแมสความนิยมในไทยเนี่ยยังไม่ค่อยมีมากพอควร อาจจะมีฐานแฟนน้อยแต่แฟนเพลงมาก เมื่อราคาบัตรก็นำไปโยงกันต่อกับข้อแรกนะครับ ถ้าราคาบัตรสูงไปแฟนเพลงเนี่ยก็ยังไม่อยากซื้อเข้าไปดู ก็รอดูในงานอื่นๆ อาจจะคุ้มกว่า แต่ใดๆก็ตามนะครับทุกคนยังมีเวลาอีกหลายวันเลยกว่าที่จะถึงวันมีตก็มารอดูกันแล้วก็เอาใจช่วย Kiss of Life กันนะครับ อยากให้คนไปเจอเยอะๆ ใครที่ว่างในวันนั้น หรือว่าอยากจะไปอยู่แล้วรอเงินเดือนหรือว่าอะไรก็ตาม ถึงเวลาแล้วเนี่ยตัดสินใจซื้อแล้วตามไปเจอ Kiss of Life กันได้เลยนะครับ บอกเลยว่าในงานยังไงก็คุ้มสำหรับคลิปนี้เราไปอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าใครคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย ฝากกันกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.